もちも Toffie です。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมกับช่วงท็อฟฟี่แกะกล่องนะคะ วันนี้พี่ท็อฟฟี่จะมาแกะสุ่มกันอีกแล้ว แต่ว่ากล่องสุ่มในคลิปนี้เนี่ยเป็นน้องแมวใครเป็นทาสแมวต้องชอบแน่ๆกับกล่องสุ่มน้องโหลโหล Cat Pig นะคะ นี่เป็นน้องแมวอ้วนหน้ามึนตัวนี้เนี่ยควรจะมีประดับไว้บนโต๊ะคอมนะวางไว้บนโต๊ะวางไว้ประดับบ้านน่ารักน่ารักบอกเลยว่าตัวนี้น่ารักจริงๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องโหลโหล Cat Pig เนี่ยหรือน้องแมวอ้วนหน้ามึนเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงบอกเลยว่าน่ารักน่าสะสมจริงๆ เป็นตัวนอกกระแสที่ได้รับความนิยมใน1กล่องใหญ่เนี่ยจะมี 6 กล่องเล็กนะคะอยู่ข้างในนะเผื่อใครจะซื้อเหมากล่องมี secret 1ตัวเท่ากับว่ามี 7 แบบนะฮะ1ใน 7 แบบเนี่ยเป็น secret เราก็มาลุ้นกันว่า secret ของน้องเนี่ยจะอยู่ในกล่องนี้ไหมเรามาดูกล่องกันดีกว่ากล่องเนี่ยก็จะเป็นกล่องขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะหน้าตาน้องจะเป็นน้องหน้ามึนแบบนี้มอง มองแล้วทำหน้าอะไรเอ่ยนะแล้วก็นี่ค่ะคอลเลกชันน้องเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนี่มีลายน้องให้ดู บอกเลยว่าน้องโหลโหล Cat Pig ตัวนี้คือน่ารักมากทาสแมวควรไม่พลาดเรามาดูกันดีกว่า แกะยังไงวันนี้อ่ะแกะตูดแล้วกันนะขอแกะตูดขออนุญาตนะฮะขออนุญาตต้องใช้ความช่วยเหลือจากอุปกรณ์เสริมคัตเตอร์ใครที่น้องๆที่ใช้คัตเตอร์แกะกล่องก็ต้องขอความกรุณาอยู่ในมือผู้ปกครองนะคะให้ผู้ปกครองแกะให้นะอย่าแกะเองนะฮะมันอันตรายของมีคมมันอันตรายว้าย ดูไม่ได้ห้ามเห็นการ์ดเกือบเห็นแล้วเกือบโดน spoil เอง หน้าตาของน้องห่อข้างในเป็นแบบนี้ แล้วก็ฉีกออกมาลุ้นกันเลยนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนมา <laughs> น้องนอนนี่นอนแผะอย่างนี้ไหนดูการ์ดน้องสิการ์ดของน้องเป็น อ่านไม่ออกกับภาษาจีนนะอ่ะเนี่ยวางให้ดูนะฮะนอนอย่างนี้แล้วกัน กล่องถัดไปนะคอฟ I'm talking on the runway ไปเห็นการ์ดห้ามเห็นห้ามเห็นการ์ดซ่อนไว้ก่อน การ์ดมันถูกซ่อนไว้อยู่ที่ตูดนะ เอาละอุ้ยอันนี้มันดูเซ็ตใหญ่เวอร์ใหญ่บึ้มเต็มแน่นเลย แน่นห่อเลย อุ้ยน้องแมวเทวดา น้องแมวมีปีกนี่อ้วนมีปีกโอ้ตัวน้องหนักมากเลยนะ หนักมาก เอาเป็นที่ทับกระดาษได้ ไหนดูการ์ดสีนี่เป็นน้องเทวดา นางมี prop นะ นางมี prop นางมี prop มาให้ด้วย ก็ว่าอยู่ว่าอีวงแหวนไปไหน <laughs> เป็นแบบนี้ <laughs> ดูแล้วเศร้านะ เศร้ายังไง มันหมายความว่าน้องตายไปแล้วหรือเปล่า หดหู่ได้น้องเทวดา นิ่ง กลัวเห็นการ์ดโอ้ยตัวนี้หนักเวอร์ หนักมากตัวเนี้ยหนัก น่ารักน้องสับปะรดน้องสับปะรดนี่การ์ดน้องแบบนี้เป็นคอลเลกชันที่ทำให้ยิ้มได้นะเพราะว่าต่อให้ไม่ได้ตัว secret เนี่ยตัวน้องเองมันเห็นแล้วมันหน้าตามันกวนอะเห็นแล้วอยากทุบเราเหลืออีก3กล่องไม่ได้ secret ไม่เป็นไรคอลเลกชันนี้มันน่ารักเราก็มาแกะให้ดูให้ทุกคนดูกันว่าเอ้ยคอลเลกชันนี้มันเป็นยังไงมันน่ารักขนาดไหน อันนี้เบากว่าตัวอื่นหน่อย น้องแมวขโมยนี่เป็นน้องแมวขโมยไม่รู้ว่าขโมยหรือว่าจะหนีออกจากบ้านเนี่ยแบบเนี้ยนี่เป็นน้องหน้าตามองแบบอ่อนๆ ห้ามเห็นห้ามเห็น ห้ามเห็นอุ๊ย เมื่อกี้ทำไมมันมี2ห่อเป็นห่อแยกไม่รู้เรามาลุ้นกันนะคะทุกคนตัวนี้เหมือนมันมี prop แยกมันมีตัวไหนมี prop แยกอีก ฟิง อุ๊ยน้อง มีโบแดงด้วย secret หรอฉันได้ secret หรอมันไม่มีในแบบอ่ะเป็นน้องโบแดงอ่ะแล้วที่ฉันเอาออกไปเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ใช่ฉันได้ secret นี่มีป้ายอะไรเอ่ยเป็นน้องแล้วก็เป็นป้ายอะไรเอ่ยได้ secret หรือเปล่าอ่ะใช่ไหมน่าจะเป็น secret นะใช่ปะ secret ปะมันไม่มีอยู่ในแบบอ่ะมันคือในแบบอ่ะมันเป็นตรงกลางเว้ยแต่ว่ามันไม่มีโบแดงเห็นไหมมันไม่มีโบแดงอ่ะเอาเป็นว่าตัวพิเศษละกันกลัวดีใจเกอร์เด๋อเฮ้ยเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่มี prop แบบเนี้ยเป็นธีมหน้ากล่องอ่ะเป็นตัวหน้ากล่องเลยอ่ะหรือว่ามันคือตัวหน้ากล่องวะหรือเปล่าวะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมี prop ให้แล้วก็เป็นหน้าอะไรเอ่ยงงๆอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะดูก่อนหรือว่าเป็นตัวหน้ากล่องแล้วฉันดีใจเกอร์ไปเองแต่มันคือ secret แหละช่างมันเถอะเอ๊ะตัวหน้ากล่องคือตัว secret เหรอใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเข้าไปหาข้อมูลโอ้ยถ้าเกิดว่าเราได้ตัวนี้มาเท่ากับว่าเราจะได้ไม่ครบเอาวิธีการดูง่ายๆดูที่กล่องสุดท้ายดูที่กล่องสุดท้ายมือสั่นไปละมือสั่นมือสั่นทำคลิปแกะมาหลายกล่องเพิ่งจะได้
Okay.
secret มือสั่นมือสั่นมือสั่นแสดงว่าฉันก็ต้องไปหาซื้อแยกเพิ่มสินะถ้าเกิดว่าได้ secret เนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งที่เราจะไม่ได้นะครับวัดกันที่ตัวนี้ วัดกันที่ตัวนี้ว่าเราได้ secret หรือเปล่า ติ๊งน้องแมวไอศกรีมเอ้ยตัวนี้ secret เราได้ secret โอเค เอ้ยเราได้ secret ไม่ใช่ตัวนี้นะคือตัวนี้นี่เพราะว่าน้องไอศครีมนี่อยู่นี่โอ้ย โอ้ยได้ secret อ๋ออีน้องหน้ากล่องคือตัว secret นะโอเค โอ้ย ในที่สุดฉันก็ได้ secret กับเขาแล้วแสดงว่าตัวที่เราขาดไปเนี่ยคือน้องตัวนี้ตัวข้างล่างนี้น้องเหมือนโดนปืนเกาหัวเลยสักอย่างหนึ่งอ่ะอันเนี้ยฉันก็ค่อยไปหาตัวนี้ซื้อเพิ่มนี่แหม นานๆจะได้ secret กับเขาบ้างเย้ สำหรับช่วงท็อฟฟี่แกะกล่องในวันนี้นะฮะกับกล่องสุ่มน้องแมวโหลโหล Cat Pig นะฮะก็นี่แหละสุ่มได้เท่านี้นะคะโอ้ยได้ secret ก็สำหรับใครที่อยากต้องการหาซื้อเนี่ยตอนนี้น้องก็ยังหาซื้อได้อยู่แล้วก็มีคอลเลกชันใหม่ออกมาแล้วน่าจะประมาณ2คอลเลกชันแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากเก็บเนี่ยก็สามารถไปตามเก็บได้ราคายังไม่แรงมากแล้วก็งานเนี่ยก็งานดีด้วยก็สามารถไปซื้อสุ่มเล่นๆขำๆได้นะฮะของพี่ท็อฟฟี่เนี่ยได้มาจากร้านอาตงนะอาตงช็อปชั้น6เมกาพลาซ่านะคะก็ลองไปอุดหนุนกันได้นะคะหรือร้านอื่นๆก็มีขายเหมือนกันก็แล้วแต่เลยว่าอยากจะซื้อร้านไหนโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมด้วยนะคะมี3ช่องทางให้ติดตามนะคะก็คือ Facebook Fanpage Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมช่อง YouTube Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมแล้วก็ IG Toffie_Oohlala นะคะก็สามารถไปกดติดตามกันได้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ว่าครั้งหน้าเนี่ยจะเอากล่องสุ่มอะไรมาสุ่มเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะได้ secret